เพลงแจ้งจิตเห็นญาณคืนสู่ภาวะเดิมท่อนสุดท้ายท่อนที่สามนะคะ สุดท้ายแล้วนะคะก็ขึ้นต้นด้วย เปลี่ยนเป็นชะตาประวัติเกิดตายเปลี่ยนเป็นชะตาให้เราใช้มือขวา เมื่อกี้ถ้าเราวาดกังหันใหญ่ใช่ไหมคะ ทีนี้เราวาดกังหันเล็กข้างหน้าเรา มือขวาอยู่บนมือซ้ายวาดล่าง แล้วประกบนะคะเปลี่ยนเป็นชะตา แล้วให้เรา วาดจากด้านขวา ขึ้นบนแล้วมาจบ ที่มือซ้ายจบที่หน้าอกมือขวาจบด้านข้างแล้วหมุน โดยใช้เท้าขวานะคะ โดยใช้เท้าขวาหมุนเก้าเท้าซ้ายอยู่กับที่แต่ว่าหมุนใช้เท้าขวาหมุนอย่างเดียว เปลี่ยนเป็นชะตาประวัติเกิดตายนะคะ อีกครั้งหนึ่งนะคะเปลี่ยนเป็นชะตาประวัติเกิดตาย เป็นผู้เร่ร่อนให้เราจากด้านซ้ายนะคะ ก็ ทำท่าตีกลองนะคะมาด้านขวา เป็นผู้เร่ร่อน ผลกรรมสนองก็ท่าทุกท่านเลยค่ะ ทำท่าทุกท่านวาดไปด้านหน้านะคะ ผลกรรมสนอง อีกครั้งหนึ่งนะคะ เปลี่ยนเป็นชะตา ประวัติเกิดตาย เป็นผู้เร่ร่อน ผลกรรมสนอง วันนี้ได้รับนะคะก็ให้เราวาดพุทธะเหมือนเดิม หลักธรรมสากลก็ทำท่าแยบยล ค้นเจอหน้าเดิมก็ หนึ่งจุดนะคะวาดหน้าหนึ่งจุด ที่แท้จริงก็ด้านขวายกย่อแล้วค่อยๆขึ้น มือขวาก็ขึ้นมือซ้ายก็ขึ้นนะคะ อีกครั้งหนึ่งนะคะ เนื่องจากเป็นท่าเดิมๆอาจจะเร็วนิดนึงนะคะ โอเค เปลี่ยนเป็นชะตาเราทวนทั้งหมดเลยนะคะ เปลี่ยนเปลี่ยนเป็นชะตาประวัติเกิดตาย เป็นผู้เร่ร่อน ผลกรรมสนอง วันนี้ได้รับพระพุทธะ หลักธรรมสากลท่าแยบยล ค้นเจอหน้าเดิมก็ท่าลูบหน้าแล้วจุด นะคะที่แท้จริง แต่ว่าพอเราประกอบเพลงมันก็จะช้าตามดนตรีนะคะ โอเค ท่อนต่อไปค่ะใช้มีไม่มี วิถีแยบยลนะคะเมื่อสักครู่จบท่านี้นะคะ ให้เราอ๋ออันนี้ขวามันก็ไปด้านข้างอยู่แล้วเนาะเท้าขวาก็ไปด้านข้างให้เราหันกลับมาแล้วทำท่านกใหญ่ค่ะ ทำท่านกใหญ่ทำท่าบินนะคะ แล้วเท้าขวาก้าวไปด้านหน้าเท้าซ้ายโดยที่ มือขวาหันเข้าหาตัวเองมือซ้ายมันก็จะแบบทำทำด้านหลังให้ดูนะมันก็จะเป็นแบบนี้ค่ะหันเข้าหาตัวเองฝ่ามือหันเข้าหาตัวเองนะคะ โอเคอีกครั้งหนึ่งนะคะ ทำท่าบิน แล้ว เข้าหาตัวเอง ปัดฝ่ามือเข้าหาสองตัวเองนะคะ ข้างหลังก็เข้าหา แล้วก้าวเท้าขวาทำท่านกบินก้าวเท้าซ้ายมาด้านหน้า แล้วก็ปัดเหมือนเดิมเพียงแต่ว่าท่อนนี้ก็อาจจะทำช้าๆหน่อยตามดนตรีนะคะ เมื่อกี้จบที่ ค้นเจอหน้าเดิมที่แท้จริง ใช้มีไม่มี วิถี แยบยล โอเค นะคะ ต่อไปจึงมีกำลังเมื่อกี้จบตรงนี้ จึงมีกำลังให้เราใช้เท้าซ้ายที่อยู่ด้านหน้าตรงนี้นะคะ มาจิก เปลี่ยนมาจิกด้าน ด้านซ้ายเหมือนเดิมแล้วให้เราทำท่ารวบพลังย่อไปด้านหน้านะคะ รวบพลัง รวบพลังฟึบ แล้วเท้าซ้ายมาอยู่ด้านหลัง เมื่อกี้จบตรงนี้เท้าซ้ายอยู่ด้านหน้าเท้าซ้ายก็มาอยู่ด้านหน้าเพียงแต่ว่ามาอยู่ด้านซ้ายเพราะเมื่อกี้อยู่ด้านขวานะคะให้เปลี่ยนมาอยู่ด้านซ้ายรวบพลัง แล้วหมุนแล้วเท้าซ้ายมาอยู่ด้านหลัง แล้ว นำจีบมาประกบไว้ที่เอวขวานะคะ จึงมีกำลังผันแปรวัตถุก็เปลี่ยนเท้าขวามาอยู่ด้านหลัง แล้วย่อมือขวาจีบอยู่บนเท้าซ้าย อีกครั้งหนึ่งนะคะ <laughs> ใช้ มีไม่มีวิถีแยบยลและจะมีดนตรีนะคะ จึงมีกำลัง ผันแปรวัตถุ คือมีไม่มีว่างไม่ว่างเหมือนเดิมเลยค่ะกังหันใหญ่ เราย่ออยู่อย่างนี้เราก็ ขวาหมุนบนซ้ายหมุนล่างประกบเท้าซ้ายอยู่ด้านหลัง เท้าขวาเท้าซ้ายก้าว เราก็หมุนประกบ ทำสี่ครั้งนะคะ คือมีไม่มี ว่างไม่ว่าง ปรากฏว่างแท้ ให้เราใช้ซ้ายรองเหมือนเดิมนะคะ แล้วขวาโปรยไปด้านข้าง แล้วขวารองแล้วซ้ายโปรยไปด้านข้าง ธรรมกายแยบยลเหมือนเดิมเลย เท้าขวามาด้านหน้า ประกบ แล้วออก นะคะ ทันไหมเอ่ย <laughs> นะคะ จึงมีกำลัง จึงมีกำลังผันแปรวัตถุ คือมีไม่มี ว่างไม่ว่าง แล้วก็จะมีดนตรีนะคะ สี่ครั้ง ปรากฏว่างแท้ ธรรมกายแยบยล จบแล้ว <laughs> ก็เดี๋ยวเรามาทวนทั้ง หนึ่ง อ่า หนึ่งวรรคท่อนสุดท้ายนะคะ กันอีกหนึ่งรอบนะคะ เปลี่ยนเป็นชะตา ประวัติเกิดตาย ผลเป็นผู้เร่ร่อน ผลกรรมสนอง วันนี้ได้รับ หลักธรรมสากล ค้นเจอหน้าเดิม ที่แท้จริง ใช้ มีไม่มี วิถีแยบยล จึงมีกำลัง ผันแปรวัตถุ มืออาจจะงง <laughs> เดี๋ยวอีกครั้งหนึ่งนะคะ ใช้มีไม่มี วิถี แยบยล แล้วจึงมีจึงมีกำลัง ผันแปรวัตถุ โอเค <laughs> คือมีไม่มี ว่างไม่ว่าง สี่ครั้ง ปรากฏว่างแท้ ธรรมกายแยบยล นะคะ แล้วก็จบด้วยท่าพุทธะ ค่อยๆจบพุทธะ แล้วเท้าขวาก้าวมาด้านหน้าตรงดนตรีนะคะ เท้าซ้ายก็ยก ยกปลายเท้า ยกส้นเท้าขึ้น โอเค แล้วเราถอยกลับ แล้วก็คำนับ นะคะ เดี๋ยวไปเต้นพร้อมเพลงพร้อมกันเลย ท่อนสุดท้ายแล้ว เชิญ let's go
เปลี่ยนเป็นชาตาประวัติเกิดตาย เป็นผู้เร่ร่อนพ้นกรรมสนอง วันนี้ได้รับ และธรรมสากล คนเจ หน้าเดิมที่แท้จริง ใช่มีไม่มีวิธีแยบยล จึงมีกำลังพันแปรวัตถุ คือมีไม่มี ว่างไม่ว่าง ปรากฏว่างแท้ธรรมกายแยบยล